ปลูกเนินออกดีได้
ไปปลูกอ้อยบ่
ปลูกเนินมันออกตะข่าม
ออกตามตา
มันสิออกตามตา
บ่ได้แม่นบ่มันออกสิ
บ่
ปลูกมะม่วงบ่เห็นบอกวิธีก็ได้
นี่จะปลูกแบบนี้ก็ได้นี่ร่มนอนตรงที่ก็ได้นี่จำนี่
ข่อยบ่เคยแต่ว่ามีแต่เคยซื้อมา
เออข่อยปลูกแบบนี้ก็ได้ข่อยปลูกอยู่ แล้วก็เก็บอันขี้หินโอ้โต
อู้สูงเลยต้น
เอามาแต่โดนบ่นี่
แต่ว่าคุณต้องอีกนะบ่
บ่มันสิบวม
ปลูกเนื่องเอาไอ้สิง
โอ้นั้นมันเหมือนเป็น
ปลูกเนื่องก็ได้เจ้าลงเนื่องก็ได้ได้ นมมันไม่นี่นะเขาเคยปลูกอยู่ เนื่องก็ได้ เพราะว่า
ต้น
บ่แล้วอัน
ช้อนมาสิจับให้นี่
บ่เป็นหยังห้างมันอยู่เทิงนี่เด้ตัวอยู่เทิงนี่นะนี่มันก็วิดดินนี่
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ลามลง
แม่นแต่ว่าเขาปลูกเนื่องนี่มันสิออกตามตามัน แล้วมันก็ติดไว้ออกหนอไว้ได้
แม่นเด้
ต้นส้มพอดีนี่
ใส่เท่าใดก็พอดี
ใช่จะได้ก็พอดี
พอดีกับจุ่มลงแล้วก็ได้
ค่าพ่อแพทย์
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนบัดสุหมองสู่บอนพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮากลับมาหาไอ้ซิงพี่น้องนี่ละมาตั้งแต่โดนๆพี่น้องมาบัดนี้ก็เห็นสร้างเพิ่นเฮ็ดห้องนุ่งห้องน้ำให้ไอ้สิงอยู่พี่น้องเนาะอ้าวโอ้จริงจัดถือจัดถือจัดมาพ่อบ่าวแอนพี่น้องเอ้ยผู้ปั๊บโตพิลึกอยู่ดีลุยอยู่ดีบ่าวแอนนี่เนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มื้อนี้นี่ ไม่อันนี้ไม่จังไฟ
เลี้ยงนอก
ไม่เลี้ยงน้องบ่อ๋อบ่เอ็นเพิ่นว่าโอ้พี่น้องเอ้ยลุลีไอ้สิงนี่เนาะ
เอิ้นมาเอิ้นมาปลูก
ต้นมะม่วงกับผู้พี่น้องหัวสีไข่เนาะข่าเนาะกล้วยป๋อโอ้พี่น้องเอ้ย
ไปมานี่
นี่พี่น้องเอ้ยป๋อลุมันเนี่ยดีไอ้สิงผู้โอ้โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อติดโตดูว่าเราลุมันขยันได้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวสิง
ชื่อเพียงชมคุณเอาในเพื่อน
ใหญ่ไปซื้อมาให้เอานี่นี่
อ๋อโตนี่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่มาพูดกับพี่ไปพี่โอ้ยอย่าลังลังลังแม่โอ้
ให้บ่สิง
บ่ซิงปลูกเลยโอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้ปุ่นกะมุยกะของเบาแอนพี่น้องเอ้ยเอ้าสบายดีเบาแอน
โอ้ยสบายดี
โดย
ตี
นี่
ผู้ใดคุด
ตั้งไว้บ่บ่สิง
เจ้าคือคุดตื่นแท้
โอ้ยามเนี่ยมันบวมน้ำได้ขุดเลิก
โอ
บวมน้ำช้าให้มันป่งทั้งตามัน
้ บ่อันนั้นไอ้สิง เจ้าบ่เอาตั้งก็ได้ปลูกเนินก็ได้ได้ ปลูกเนินออกดีได้
ไปปุ่นอ้อยบ่
ปลูกเนินมันออกตะข่างมันบ่
ออกตามตา
มันสิออกตามตา
บ่ได้แม่นบ่มันออกสิ
บ่
ปลูกว่าม่วงบ่เห็นบอกวิธีก็ได้
นี่จะปลูกแบบนี้ก็ได้นี่ร่มนอนลงที่ก็ได้นี่จำนี่
ค่อยบ่เคยแต่ว่ามีแต่เคยซื้อมังนะ
เออค่อยปลูกแบบนี้ก็ได้ค่อยปลูกอยู่ แล้วก็เก็บอันขี้หินโยนคืนกับดังนะ ปลูกไม้ไผ่ไม้อีหยังนี่
โยนกลับไปยังน่ะ
อายุสั้นนะ
ทับไข่พอบ่
เว้าไป
ทับไข่บ่มันจะอยู่นี่บ่บ่
<laughs> บ่เขาบ่หานเพิ่นถือได้เพิ่นปลูกไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่ไม้หยังนี่เพิ่นต้องโยนกับหลัง อายุสั้นเพิ่นว่า อ๋อบ่แม่นเหยียบพู
บ่แม่นพาลุงต้นไผ่แท้
เหยียบมาต้นไผ่บ่แม่น
โอ้ผู้ได้ขุดช่วยเพิ่น
อ๋อนี่ไอ้สิง
พอดีฝนตกมาสิบ่ได้ติดเลยเนาะ
โตแม่นแม่นแม่นดินซุ่มอยู่เนาะไอ้สิงเนาะ
บ่อยากหดเนาะ
ไอ้สิง แต่ให้เฮาบ่ สบายดีแน่ เอ้ยยังบ่ได้ยินเสียงปากไอ้สิงมื้อนี้
เป็นบุญหลายได้ไหม
มีเฮาทั้งนกเขาพุ่นได้อยู่นี่
โอ้บ่แม่นทางนกเฮาดอก
เขาบ่แม่นทางนกเฮา อันนี้ต้นกล้วยออกตะข้างอันนี้
ป๊อดโต
อู้สูงเลยต้น
เอามาแต่โดนบ่นี่
เพราะว่าคุณต้องอีกนะบ่
บ่มันสิบวม
ปลูกเนื่องเอาไอ้สิง
โอ้นั่นมันเหมือนเป็น
ปลูกเนื่องก็ได้เจ้าลงเนื่องก็ได้ได้ มันไม้นี่นะเฮาเคยปลูกอยู่ เนื่องก็ได้ เพราะว่า
ต้น
บ่แล้วอัน
ช้อนมาสิจับให้นี่
บ่เป็นหยัง ฮากมันอยู่เทิงนี่เด้ ตัวอยู่เทิงนี่นะ นี่ๆๆ มันก็วิดดินนี่
โอ้ย เดี๋ยวมันก็ลามลง
แม่น แต่ว่าเฮาปลูกเนื่องนี่มันสิออกตามตามัน แล้วมันก็ติดไว ออกหน่อไวได้
แม่นเด้
ต้นส้มพอดีนี่
ใส่เท่าใดก็พอดี
ใส่จะได้ก็พอดี
พอดีกับจุ่มลงแล้วก็ได้
ค่า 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 พ่อแพทย์ บ่าวสิงห์เป็นคนมีค่า
มีค่าขึ้นมาทันทีเมื่อปลูก
ต้นของไทยอยู่บ่นี่
อันนั้นไหนจ้ะ เจ้าคือบ่ปลูก อันนั้นแน่นี่ โอ้ นี่มันแน่ นี่ มันล้มแล้วนี่ ติดตัว
ปลูกหน่อไม้
เอ้า
เอาลงกันเลย
กันเลย
โอ้ย จะเลย ฟ้าฝนถล่มลงมาเด้อ ไปลงหุมเดียวกันนะ ปลูกหลายอีหลีบัดนี้ โอ้
โอ้ย สิงดุมันแท้สิง
โอ้ อยากได้เมียอะไรนี่ฮะ
อยากได้เมียละ อ๋อ แตกแหนงแล้ว แตกแหนงแล้ว นี่ พี่น้อง
นี่มาแต่หาผู้สาว
ไอ้สิง มาแต่หาผู้สาวอยู่ไสกี้นี่ ฮะ
ฟังความเบาแอนเนาะเว้าหยอกเราซื่
ขุดๆอีกให้มันแล้วเลย คุมสุดท้าย คุมในแจเลยน่ะ
ขุดในไสบาดนี่
นั่นแหละบ่
เจ้ามาแต่ไสบ่แอนหรือบ่แสนบ่
บ่ ผู้ใหญ่เพิ่นเอามาให้
ผู้ใหญ่เพิ่นมาลงนี่เนาะ เพิ่นขี่รถมาเนาะ
มื้อใดเหรอ
มาลงโดยตรง ข้อยก็บ่เห็นคือกัน
เช้านี่
แต่โดนๆแล้ว
แล้วเพิ่นแชทบอกบ่
เพิ่นแชทบอกบ่าวแสน แต่บ่าวแสนบ่ได้เข้ามาเด้
เดี๋ยวเจ้าเราไปปลูกแทน
แม่น
อย่ามันตายเนาะ
เพิ่นเอามาปะไว้หั่นเลย
โอ้ มาปะไว้ เพิ่นย่านบ่แม่นเข้ามา ย่านมันตายเด้ มันเหิงหลายมื้อละ มันใบมันจนเหี่ยวละ
ขุดหั่นแหละ
ขุดนี่แหละ นี่ แถวนี้ก็ได้นี่
รูปเลย
มันบ่บวมดอก
บ่ยาก บ่ยากอันนั้นเลย
นี่สิ แถวนี้แหละ เออ
นั่นแหละ จะชงเรื่องวะ
โอ้ จับจกเบื้องเดียวกินนี่ ข้อยจนย่านนะสิงไง ข้อยย่านจกหลุด ขยันอีหลีสิง
ต้นม่วงแล้วซ้ำสิกินเบิ่งแน่ ติดไปเลย
อ๋อ ติดเบิดเนาะ ไปแหย่ไข่มดแดงได้นี่ อยู่ผู้เดียวกันเลยผู้
อาชีพเก่าแล้วอันนี้นะ
เออ เนาะพี่น้องเอ้ย หมากม่วงหมากถั่วเพิ่นปลูกไว้เบิด
จะนอนขึ้นในที่โพดอันนี้
อย่ามัน อย่ามัน ได้อยู่ช่ำนี่ ได้อยู่ นี่จะต่อกันเลย
ต้นบก ต้นวาบ
ต้นบก คือบ่ตัดต้นบกนะ
อันนั้นบ่
ง่ำเด้
เอาไว้ให้นกเขาไข่
โอ้ ต้นกระโดน
ต้นกระโดนไว้กินลาบ
ต้นบกนี่นะนี่
ต้นบกเหมือดก็ไว้กินลาบปลานี่
ไม่กินหมากมัน หมากกระบกนี่
เอ้า เจ้าเคยกินมันเหมือนกับลาบปลาบ่
ใบมันกินได้ได
ว่ายิงบังโพะแล้วข่อย
แม่น ข่อยก็ยิงบังโพะ
บังโป๊ะ ลาบปลาก็ได้
เว้าไปถึงสี่ถึงห้าแล้วบอกเอง
พวกพริกก็ไว้เอาขี้ชี้นะ มีข่าบ่ได้น่ะ
ขายเนาะ
ไว้เอาใบมันนั่นห้ำยาบ่
แม่น
ก็เห็นอัน
ตู้เกิ้งบ่
ตู้เกิ้งไหน
ก็บอกหมากเป้งนี่ก็ไว้กินหมากมันนี่
หมากบงเป้งอีกก็มีบาดนี่
เด้เด้เด้
เออ ม่วงวันนะ ของม่วงวัน
ม่วงวันฮะ หมากบงเป้งตีตัวนี้นะ
ไม่ใช่
นี่ก็หมากบงเป้ง
เออ ต้นมันนะเกี้ยง
หมากคุณพง
เออ
กินได้ มันกินคนได้นะ
โอ้ย คนก็กินมันกันหมากดำน้อยๆนะ
ไผจะกินหมากลำเกียง
เนาะ หมากม่วงวันน่ะ หมากดำๆน้อยๆ บ่แม่น
เออ แม่นบ่
บ่แม่น เอา มาเบิ่งห้องน้ำบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ย อ๋อ ช่างเพิ่นกำลังใส่ขอบประตูเนาะ ช่างเนาะ
กำลังใส่ประตู
นี่เด้ เพิ่นกำลังงัดไม้ออกบาดนี้ บ่งัดออกได้บ่ช่าง งัดได้เนาะ
มันยังเกี่ยวไปใส่
โอ้ ต้องได้ใช้เนาะ เห็นขอบมันคักเลยพี่น้องเอ้ยผู้
เป็นเหลี่ยมเลยเนาะ
เป็นเหลี่ยมงามว่ะ เฮาก็เก็บไว้ใช้
โอ้
เอาตะปู เอาค้อนบ่ได้บ่นั่นช่าง จับงัดตึ๊บเลย เออ
ไปมาเบิ่งบอลใกล้ๆ บอลน้องเห็น
ผักกะลี
มันมีไก่อบฟางอะไรนี่
เพิ่นสิเฮ็ดไก่อบฟางบ่
แม่น
ไอ้สิง เฮ็ดไก่อบฟาง เฮ็ดได้ต้มกินบ่ หลังไผไว้ ผู้ใดเว้าอยู่ในน่ะ
ฮ้อมีอาถรรพ์แล้วบาดนี้
ซ่อนซาไว้ไปแล้ว
คนแปลกหน้ามาเว้าบ้านไอ้สิงว่าบแล้ว
คนแปลกหน้า วิทยุพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกี่ยวผู้ใดเว้า ไอ้สิง กินน้ำเด้อต้มไก่น่ะ ยังไม่ต้ม โอ้มื้อแลงบ่ อ้ายบ่ได้กินน้ำไอ้สิงแล้วสายสิงว่าบ่ได้ต้ม เฮ้ย กินแล้วก็มื้อ <laughs> บ่ว่าดอกเว้าหยอกอ้ายเพิ่นซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายถือว่าคัก เรือนไอ้สิงก็พออยู่อยู่สองคนนี่ก็ คนเดียวเรานี่พออยู่ เอาลูกเอาเมียมาก็โอเคเนาะไอ้สิงเนาะ ไอ้สิง เจ้าสิเอาเมียบ่
เอา
ติ่นสาวอยู่ไสเดี๋ยวนี้
โอ้ย
มีแล้วบ่ผู้สาวนะ มีอยู่บ่คิดมักผู้สาวแล้วบ่ ฮะ
นี่
บ่มีบ่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> เห็นว่าเจ้าไปลิ้นผู้สาวเดี๋ยวนี้ ในบ้านเนี่ยเจ้าบ่ได้เข้าไปบ่ เข้าไปอยู่ เออ เข้าไปอยู่หักแต่ว่า บ่พ้อผู้สาวเนาะ
โอเคน้อย
เฮ้ย
เคลียร์แล้วนี่ เอาเลยเคลียร์เลยเคลียร์
เคลียร์ได้ข่อยถามเรื่องผู้สาวกับไอ้สิง เราสิเอาเลยได้
ว่าแล้ว
โอ้
<laughs> เราบ่มีผู้สาวเราน่ะอยากเอาเมียอยู่
บ่ล้าง
เราล้างถ้วยนะ
เพิ่นสิเอามาเอาเมียมาล้างถ้วยได้อยู่นี่นะ
โอ้
ห้าจะบ่
เอาเมียมาล้างถ้วยฮะ
ถามเรื่องเมียนะ
อ้าวก็คนทุกคนต้องมีครอบครัวเนาะ
แม่นเพราะว่าเราก็มีเฮือนมีชานนี่เด้
เจ้าค่ะ
ว่าดอกนี่
พ่อแม่ป้านะเมียเจ้าค่ะ
บ่ปะแล้ว
เอ้าอันนี้พ่อแพทย์แล้วเตรียมไว้ต้มนะ
เออ เอ้า มันเหงาบ่ไอ้สิง
เหงา
อย่ามันติดผากแล้วเด้อ
มันหนาวมันหนาว
ติดภาคแล้วเมื่อกี้ก็เห็นผูกบักใหญ่ๆ บัดนี้กลับมาก็จอดอยู่ มันติดภาคละ
มันติดผากเลย เนาะ
เออ
นี่ไก่ติดทางมันตายนี่
คุมไผใช่บ่เอ็นต้มกินละเมื่อนี่
บ่ผมว่า เอาไว้ให้กินข่อยเป็นคนแบบ มีน้ำใจเพื่อเผื่อแผ่นะ
อวยจะล้มไหมสิง
ไอ้ชื่อ
อวยปากเตาจะล้ม
นี่ฮะ
เออแม่นละ
เพราะว่า
ลมพัดมามันจะคิดไว้
ซื้อเพื่ออนาคตว่า ลูกเมีย
เอ๊ะชื่อชะแนนบ่
แม่น
ทีมงานนั่งเนาะ
แม่นแล้วเขาก็มางานกันที่นี่แหละ
ไปงานหน่วยคนตาย
งานเมียเพิ่นอยู่ไผ
เออ
มาเล่นไพ่
เอาแล้วเป็นสิได้ลูกหรือบ่ซะ น้อยจริงเนาะ
อย่าแล้วเอารถพ่วงน้อยเด้
นั่งมานะ
มีสามเตียงเราจะเอาสามเมียเขาได้นี่
ปาดโต
แม่นบ่พอสิงบ่ว่าติ สร้างเฮ็ดได้บ่สิงเอ้ยเขาตีกันนะเนาะ
บอกว่าจะเอาสามเมีย พอโอ้ยยิ้มอีก เออเอาเรื่องผู้สาวยิ้มเปื่อยเปื่อยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
บ่เอาน้อยจริงเนาะ
สรุปแล้วบ่เอาวันนี้บ่เมียนะ ฮะ
เว้าบ่ได้
เอานะเบิ่งทรงนี่คนยิ้มยิ้มไปสิคนจะได้เมียนี่นะอันนี้เขาว่าอะไรเขินมีสไตล์กันเขินแบบบ่าวโอลิไปล้มสาวแต่ก่อนกับพ่อแพทย์เลย พ่อแพทย์ก็ไปล้มเมียเป็นแรกๆก็จับมือกันนี่
เขิน
ม่วนอีกนะ
เขินได้บ่แม่
เอาเรื่องจริงว่าลิ้นแห้งเลยเนาะ
เออ แม่น
เอ้ย เอาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอะไรฝนตก
เดี๋ยวฟ้าว
เมื่อก่อน สบายดีพ่อพี่น้อง
ถือว่าเฮือนในสิงถือว่าพออยู่ได้ส่ำนี้เนาะเบาหลิ
เดี๋ยวพอดี
พอดีโอเคแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยส่ำนี้เนาะ สำหรับเราอยู่ผู้เดียวก็
ได้ไปเรียนบ่
คักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โหบันดอกบันไดแล้วอันนี้เทพื้น โอ้คักคักคัก
มันเข้าไวไฟใช่ป่ะ
ไอ้สิง
ดีใช่ป่ะ
คักกว่าเก่าบ่
ไม่ใช่เอาโปะเปใช่ไหม
ตรงนี้
ฮะ
ใช่นะ
ใครกว่าตะกี้เนาะ
รหัสเราไวไฟเอาโปะเปไม่ใช่
โอ้
ตรงนี้ยังวะ
ใครกว่าตะกี้พี่น้องเอ้ย เสียที่แต่
นี่ยังใช่ป่ะ
บ่มีคู่ซ้อนบ่
ว่าใส่แล้วใส่บริษัท
ซัมซุงนะ
นอนอยู่ผู้เดียวเนาะ
ปล่อย
A34 นะ
เออไอ้สิง เนาะพี่น้องเอ้ย เผาอ้อยอ้อยก็ใหญ่แล้วบัดนี้ใหญ่ไวดีอ้อยก็ได้ อืม โอ้พี่น้องเนาะ คือว่า ช่างเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังให้จนอันนั้น ปกไว้แล้วช่างเพิ่นก็ได้ให้มันแห้งก่อน ผ้าปิดขอบ ห้องน้ำ โอ้พี่น้องเอ้ย ย้านฝนถูก ว่าซั่นซะ เนาะไอ้สิงเนาะ
แม่น
กินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
ก็ยังบ่กินเลย
ข้าวเที่ยงอันใด
ยัง
ข้าวแลงไงซะ
เอาแรงหมดละทีเดียว
ข้าวแลงนี่สิต้มไก่เนาะ
เอาแรงทีเดียว
กินข้าวเช้ากินบ่ข้าวเช้ากะ
ข้าวเช้านี่บ่ได้ค่อยกิน
ข้าวเช้าก็บ่ค่อยกิน
เอาแรง
กินข้าวแลงทีเดียว
เอาแรงทีเดียว
โอ้
โอ้
เป็นได้มันบ่อยากบ่ไอ้สิงหรือว่าแนวใดอะน่ะ
โห
บ่ค่อยอยากเนาะ
มันบ่ค่อยอยากบ่ค่อยกินปานใด
เออบ่ค่อยอยากแล้วอะ บ่ค่อยอยากแล้วบ่ค่อยกิน เออ ผมเริ่มยาวอีกแล้วเด้นี่ เนาะ ผู้ใดตัดให้เจ้าตะกี้น่ะ บ่แอนบ่
ตัดตั้งแต่โว้น
บ่พอเบิ่งแหน่เฮาไง โรดิโอหา
ฮะ
ตัดเองแล้ว
ตัดเอง
สองหน่วย
บ่เพิ่นตัด
โอ้ โดย โดย ทางบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ย โอ้ ขังนี่ก็บ่สิงบ่ขังเองบ่สิง ผ้าใบนี่ เจ้าบ่
เอามาขังนะ
ฮะ
เอามาขังเอง
โอ้ ขังฝนเนาะ
นะ
คักอีหลี จริงๆ ขังเอง
นะเบาลิสิได้ขอตัวได้บาทนี่ ขอน้องแพทย์เอ้ย
ขอตัวแล้ว
มันหึงเติบแล้วได้นี่
โดย
ตัวประเทศนี่
ขอกลับบ้านกลับช่องได้บาทนี่ เด้อบ่สิง
บ่กิน
อ่ะสบายดีเอ้ยบ่สิง
นะ
เด้พี่น้อง
โดยบ่กินต้มไก่นำบ่สิงบ่
บ่ดอกไปให้เรากิน
<laughs> เออ
ไปให้เรากินไว้กิน
ไว้แล้วกิน
หากินหลายมื้อ
แม่น โอ้ เนาะ พี่น้องเอ้ย ดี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  นึ่งข้าวแล้วบ่สิง
จังได้
กินข้าวเจ้าเลย
กินข้าวเจ้า
น่าใช่
เจ้า
โอ้ กินข้าวเจ้า อยู่กับวิทยุได้เนาะ แบบว่าพอได้เป็นหมู่เนาะ ฟังเพลง
เออก็สิหาซื้อดอกกันนี้
เออ วิทยุฟังเพลงพอบ่เหงาแม่นบ่
บ่เอาไปไหน
บ่เท่าเผาหับกันนะ
บ่เหงาปานใด อ
อยู่กับสาวจะลมโอ้ย
ยู่ผู้เดียวก็ยังบ่เหงาเนาะ
โอเค
<laughs> เออ ไอ้สิงบ่เหงาปานใด อยากได้อยู่บ่ เอาถามตรงๆ อยากได้อยู่บ่คู่ซ้อนนี่ อยากได้เมียอยู่บ่
ผมว่าเขาเป็นภาระเขาซื่อดอก
ถ้าเอาเมียมาก็ย้านเป็นภาระเขา
แม่น
โอ้ เจ้าเด้อบ่อยากให้ไผมาลำบากนำ
แม่น
ขออยู่ผู้เดียวก่อนเนาะ โอ้ ตอนนี้น่ะยังบ่อยากได้ เอาพี่น้องเอ้ย เจ้าก็อยู่ผู้เดียวก่อนซะเนาะ เฮาย้านเป็น หมู่ย้านหมู่มาเป็นภาระอยู่ ย้านเราเป็นภาระหมู่หั้นนะพี่น้องเอ้ย เราก็บ่ขอ <laughs> ยังบ่พร้อมว่าซั่นง่ายซะ
โอ้ยเอาเงินไปให้
ให้เรา อันนี้ก่อน เนาะพี่น้อง เพราะว่าคน อันนี้ก็บ่แม่นเรื่องเลวร้ายเด้การสิ มีคู่ครองก็ได้เนาะว่าสิ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราพร้อมมื้อใดก็พู้นแหล้ว ทุกคนก็ต้องมีคู่ครองสร้างครอบครัว มีลูกมีเต้าอันนี้มาเลี้ยงตอนบั้นปลายตอนเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นไปบ่ได้ตอนแก่อันนี้เพิ่นว่าคือว่าคักฝนตกบ่ได้รั่วบ่ไอ้สิง
บ่ได้หัวเลย
บ่ได้รั่วเนาะคักๆๆบ้านไอ้สิงฝนตกก็บ่รั่วใครกว่าแต่ก่อนหลายเจ้าบ่ได้โต้งน้ำไว้บ่ไอ้สิง
ก็ยังมันโตมัน
ถังเขียวนะ
เอาก่อนเนี่ยมันเศร้า
กลัวไว้มื้อเช้านี่โอ้แต่เก่าโต้งอยู่ไสน่ะ
ก็โตเงา
แต่เก่าก็โต้งอยู่นี่
ให้เบิ่งนึกว่าสิเบิ่งดูบัดนี้
เฮ็ดตากินเลยนะ
เบิ่งแน่แล้วนะให้เบิ่งแล้วนะ
เอ้า จั่นก็ข่อยก็สิได้กลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
ส่วนรวม
ดนบ่สมควรนะพี่น้องเอ้ย
เมื่อได้เท่านั้นเลยเนี่ย
โอเคพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากติดตามและกดไลค์
600-700
กดแชร์
อันนี้แล้วมันยังติดมือเปิดพอแพทย์เลยเว้ากันที่ทางนี้
ให้เบิ่งนี่
เอาสบายดีสิงสบายดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพี่น้อง
ละเอียดนะ